Turn to page three hundred ninety-four.
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Kai Toyota นะครับ วันนี้ไก่ก็มีรถดีๆน่าขับมานำเสนอเช่นเคยนะครับพบกับสองรุ่นนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือของไก่นะครับ จะเป็นรุ่น Travo Overland สองจุดแปด Auto Plus นะครับ เป็น โฟร์ Tech แล้วนะครับ คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ด้านขวามือของไก่นะครับ จะเป็นรุ่นนะครับ Travo Prerunner รุ่น Smart Gear Auto สองจุดแปด Auto นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ของ Toyota เรานะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยราคาประจำรุ่นนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับ และด้านขวามือของไก่ราคาประจำรุ่นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ ไก่บอกเลยว่า Travo ทุกรุ่นที่ออกมาน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวไก่เปรียบเทียบให้ดูนะครับออปชันระหว่างรุ่นธรรมดาและรุ่น Overland เนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เราเริ่มด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ อ้าว ก่อนจะไปดูรถนะครับ ขอขายของก่อนนะครับ ถ้าสนใจจองรถนะครับ สามารถโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่ เก้าเก้าศูนย์ เก้าสี่หกสอง ครับ และที่สำคัญนะครับ ไก่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับของรุ่น Overland เนี่ย จะเป็นโคมแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี สีเหลืองแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงแล้วนะครับ สามารถเปิดปิดไฟหน้าเองอัตโนมัตินะครับ และสามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำเองได้แล้วนะ หรือที่เราเรียกว่าระบบ Auto High Beam นะครับ และด้านขวามือของไก่นี่สำหรับรุ่น Smart นะครับ Smart เนี่ยโคมยังเป็นโคมธรรมดาแบบนี้นะครับ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แต่มีไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ให้ลำแสงที่มันไกลขึ้นนั่นเองนะครับ กระจังหน้าเป็นรูปแบบที่เหมือนกันนะครับ แต่นะฮะสำหรับรุ่น Overland เนี่ยจะมีด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับ นี่ไฟตัดหมอกมีแล้วนะครับ รุ่น Smart ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ จะเป็นเบ้านะครับ ไว้ติดเสริมได้แบบนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าลายใหม่แบบนี้ เป็นกระจังหน้าลายรังผึ้งนะครับ เป็นกระจังหน้าทรงรังผึ้งแบบใหม่นะครับ ถ่ายเทระบายอากาศได้ดีนะ และที่สำคัญสวยขึ้นนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับ แถบสีดำนะครับสำหรับรุ่น Overland เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับตา Toyota นะครับ สีบรอนซ์เงินเป็นอักษรนูนแบบนี้นะครับ แต่รุ่น Smart ยังเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับตา Toyota สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นอักษรนูนเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่น Overland เนี่ยมีกล้องมองรอบคันแล้วนะครับ จะมีการติดกล้องมองรอบคันด้านหน้าแล้วนะครับ และกล้องมองรอบคันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับ ด้านหน้าหนึ่ง ด้านหลังหนึ่ง และด้านข้างอีกสอง อยู่ใต้กระจกมองข้างนะครับ คันนี้นะครับ Overland เนี่ยจะติดเรดาร์มาแล้วนะครับเรดาร์เนี่ยปกติแล้วครับตัวเรดาร์ตัวนี้จะฝังอยู่ที่ด้านในของกระจังหน้านะแต่สำหรับรุ่นใหม่ของ Travo Overland เนี่ยครับเราติดเรดาร์มาด้านหน้าแล้วนะครับ เพื่อการทำงานเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับ ตรวจจับได้ดีขึ้นนะรุ่น Smart ยังไม่มีนะ และที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้นะครับตัว Overland Plus เนี่ย เป็นเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ และสามารถเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งให้ได้เลยนะครับสามารถแยกวัตถุได้นะครับว่าว่าจะเป็นรถหรือเป็นคนนะครับ การวิเคราะห์ที่แม่นยำและละเอียดมากขึ้นนะฮะเครื่องยนต์นะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดที่ สามร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับและประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส จี ดี เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างรถกันต่อนะครับไปกันเลยครับ เรามาชมด้านข้างรถกันต่อนะครับนี่ด้านข้างรถนะฮะ โป่งล้อนะครับของรุ่น Overland เนี่ยจะมีโป่งล้อสีดำด้านจากโรงงานแบบนี้นะครับแต่ว่ารุ่น Smart ไม่มีนะครับจะเป็นแบบธรรมดานะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขึ้นรูปนะครับ จากโรงงานนะครับเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ลวดลายและขนาดนะครับสำหรับ Overland เนี่ยขนาดล้อแม็กเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart ขนาดจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วเท่านั้นเองนะครับเล็กลงไปนิ้วหนึ่งนะครับ Overland Plus เนี่ยครับจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับแต่ Smart ยังไม่ใช่นะครับยังเป็นหน้าดิสหลังดำอยู่นะครับในข้างเหยียบขึ้นจะเหมือนกันนะครับนี่แถบกันลื่นเหมือนกันนะฮะ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างขนาดเท่ากันแต่เป็นคนละสีนะครับสำหรับ Overland Plus เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกล้องมองด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Smart ยังเป็นสีดำด้านอยู่นะครับไม่มีกล้องมองรอบคันนะ มีระบบ Blind Spot Monitor นะครับตรวจจับรถในมุมอับสายตาเหมือนกันนะครับ มือเปิดนะครับเป็นมือเปิด ดำเงานะครับสำหรับ Overland Plus นะครับและสำหรับรุ่น Smart เป็นดำด้านนะครับ และส่วนด้านข้างของด้านหลังนะครับนี่นะครับจะเห็นว่ามีสติกเกอร์ด้วยนะครับสำหรับรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่เอ่อ Overland นะครับจะติดคำว่า Prerunner แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Overland เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์คำว่า Overland และเป็นลายโคนเล็กๆแบบนี้นะครับทำให้มันดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างเหมือนกันนะมีแถบกันรอยเหมือนกัน มี ตัวเรดาร์ที่มุมกันชนเหมือนกันนะครับฝังอยู่ในนี้นะฮะ แต่นะครับสำหรับตัว Overland เนี่ยจะมี roll bar แบบนี้นะครับจากโรงงานมาเลยนะครับเป็น roll bar แบบใหม่นะครับ ดูเท่และดูสปอร์ตมากขึ้นและที่สำคัญนะครับให้การลู่ลมที่มากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้รถเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ไก่พาชมด้านท้ายของรถกันต่อนะครับนี่ครับคือด้านท้ายของรถทั้งสองรุ่นนะครับขวามือของไก่จะเป็นรุ่น Overland นะครับและซ้ายมือของไก่เนี่ยจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับหรือที่เรียกว่ารุ่น Smart นะครับ สองรุ่นนี้นะครับด้านหลังแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเรามาดูพร้อมกันนะครับนี่ ไฟท้ายเนี่ยเป็นโคมเหมือนกันนะครับแต่ว่าโคมของตัว Overland เนี่ยจะมีหลอดไฟที่เป็น แอล อี ดี เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ สำหรับตัว Smart เนี่ยจะเป็นหลอดไส้ทั้งโคมเลยนะครับนี่แต่เป็นโคมรูปแบบเดียวกันนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบเดียวกันนะครับแต่ทาง Overland เนี่ยครับจะมีตัวตกแต่งคำว่า Toyota สีดำแบบนี้ไปให้เลยนะครับ ทางรุ่น Smart เนี่ยสามารถตกแต่งแบบนี้ได้นะครับแต่ต้องตกแต่งเพิ่มนะครับ มีคำว่า Travo เหมือนกันนะครับเป็นตัว สาม ดี นูนสีดำแบบนี้นะครับ มีกล้องหลังเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายมีมือจับเป็นสีดำด้านแบบในรูปนี้เหมือนกันนะครับ กันชนท้ายเป็นตัวเดียวกันเลยนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังเหมือนกันนะครับ มีตัวกันลื่นที่กันชนท้ายเหมือนกันนะครับแต่นะครับ น้ำหนักของฝากระโปรงนี่แตกต่างกันนะครับ น้ำหนักของฝากระโปรงนะครับของตัว Overland เนี่ยเบามากนะสำหรับ ฝาท้ายนะฮะนี่ใช้มือเดียวนะครับเปิดได้เลยแต่ถ้าเป็นของรุ่น Smart เนี่ย ฝาท้ายเนี่ยครับจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ติดตัวช่วยผ่อนแรงมาจากโรงงานนั่นเองนะครับ ภายในกระบะนะครับมีความกว้างเป็นมิติเท่ากันนะครับมีจุดยึดของสี่จุดนะครับแต่ ด้านบนของกระบะนะครับของ Overland เนี่ยจะมีตัว roll bar มาให้นะครับทำให้มีการลู่ลมมากขึ้นนะครับลดการต้านลมของรถนะฮะ วิธีปิดนะครับนี่สามารถยกปิดได้เลยนะครับ อ่าทั้งสองรุ่นนะครับมีที่กันรอยสามารถวางของบนฝาท้ายได้เหมือนกันนะครับวิธีปิด ง่ายมากสำหรับ Overland นะครับเบามากนะครับด้านหลังของรถนะครับจะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในรถพร้อมกันนะครับ ไก่พาเข้าไปชมในตัวรถกันต่อนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรุ่นของ Overland ก่อนนะครับ Overland ของเรานะครับ Overland Plus ตัวนี้นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีเทาแบบนี้นะครับ มีปุ่มควบคุมเป็นปุ่มควบคุมนะครับทั้งเครื่องเสียงหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นระบบนิรภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวป้องกันรถออกนอกเลนหรือตัวล็อกความเร็ว แบบมีเรดาร์ตรวจจับรถที่อยู่ด้านหน้านะครับเรดาร์นี้ตรวจจับทั้งรถและคนนะครับสามารถจำแนกได้นะครับและช่วยเบรกจนรถหยุดนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยฮะ ถ้าเป็น ของ ตัว Smart นะครับ รุ่น Smart เนี่ยพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัย แบบยูริเทนอยู่นะครับ แต่เป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะ ระบบนิรภัยอาจจะมีไม่เท่ากันนะครับ เพราะรุ่นนี้มีเรดาร์ด้านหน้าด้วยนะครับ รุ่นของ Smart ยังไม่มีเรดาร์นะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยของรุ่นของเราคันนี้ครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Smart เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ ถ้าไก่จำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปดจุดห้า หรือ แปดจุดเจ็ด นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ ขนาดต่างกันและระบบปฏิบัติการต่างกันนะครับ ให้ความชัดเจน เรื่องภาพของจอแสดงผลก็ต่างกันนะ คันนี้ละเอียดกว่านะครับ แอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ สามารถตั้งอุณหภูมิได้นะครับ แต่ของคัน Smart เนี่ยแอร์ยังเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะครับ ด้านล่างจะมีโหมดการขับขี่นะครับ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะครับ เป็นแป้นแบบนี้นะครับ และด้านล่างของแป้นเนี่ยครับ จะมี ช่องนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะครับ หรือที่เราเรียกว่า wireless charger นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์จะเกียร์เป็นเกียร์เหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์หก speed นะครับ แต่คันนี้ครับ Overland Plus เนี่ยเบรกเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ จะมีปุ่ม P นะครับ คือเบรกนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Hold นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ ของเบรกไฟฟ้า กระจกมองหลังจะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับ รุ่น Smart ยังเป็นกระจกธรรมดาอยู่นะครับ ช่องใส่ของตรงกลางนะครับ จะหุ้มหนังนะบุหนังและด้านในเนี่ย จะมีช่องนะครับ สามารถชาร์จไฟได้นะครับ เป็นปลั๊กอินนะครับ คันนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกับรุ่น Smart นะครับไฟรุ่น Smart เนี่ยเบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ แต่รุ่น Overland Plus เนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้แล้วนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตสปอร์ตและดูเรียบหรูไปในตัวมากนะครับ กระจกมองหลังจะเป็นกระจกมองหลังแบบออโต้แล้วนะครับ ตัดแสงในตัว สำหรับรุ่น Smart ยังเป็นกระจก manual อยู่นะครับ เบาะหลัง เป็นเบาะหนังเหมือนมีพนักวางแขนตรงกลางนะฮะ มีแอร์ตรงกลางแล้วนะครับ มีช่องเชื่อมต่อเป็น Type C ด้านหน้าสอง ด้านหลังสองนะครับ เอาไว้เชื่อมต่อและสามารถชาร์จไฟเข้าโทรศัพท์ได้นะครับ แต่มิติรถเนี่ยเท่ากันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถทั้งสองรุ่นที่ไก่นำชมไปนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ลูกค้าได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ จะได้เลือกรถที่ถูกใจนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ สนใจรถรุ่นไหนนะครับ โทรหาไก่ที่เบอร์ล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง นะครับ มีรถให้ลูกค้าจองทุกรุ่นนะ รถเก๋งไก่ก็ขายนะ และที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Turn to page three hundred ninety-four.